นี่ฮะ อ่า
อ๋อโซ่คือเก่าแล้ว
เก้าหกเนาะพี่น้อง
แต่ลูกก็พ่อกับแม่ยังสอกกันต้องได้เฮ็ด
กันน่ะ
เสียคือกัน
ว่าฮู้แม่นว่าฮู้ว่าเพิ่นมอบให้เจ้า
เฮ้เฮ็ด สำคัญไหน ว่าจังหน่อยผู้อ้ายน่ะไปตีผู้น้องเด้
อันเดียวมันต่างกล้องมันยังว่าเลยพี่น้องอันเดียวมันต่างกันเห็นบ่
เจ้าเพิ่งได้หลายแท้ไอ้พวก
เอาหนำคุย
เอาราคาเลยการเช่นยังว่าเขาโบมาแปะบุ่ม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 ก็เลย บ่ได้เช่นผมเป็นเป๊ะ
คือว่ามันเป็น
จำกาในบ้านนี่
ที่ได้ขาดได้ก็ต้องมาเท่านั้นก็พ่อไปที่ยังยา
ลงวันที่
นี่ก็พูดไปซ้ำนี่ท่านเจ๊
โคกับนำน้ำ
ทุกพวกกันนะ
โคกับนับน้ำกัน
หนึ่งสอง
ย่าง
หนึ่งสอง
รีบนับก็ได้รีบหาด้วยความง่าย
อันนี้ช้อยเหรอ
สบายดี สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามส่งบายบายบ่ายสองบ่ายสามเนาะมื้อนี้ดีมกะฮักกับเขามา ออกมาแต่สวรรค์พี่น้องเขาไปสวรรค์เพราะว่าเขาไปธนาคารก็คือดีม มื้อนี้เป็นคลิปที่แบบว่า พิเศษเนาะพี่น้องก็คือเป็นสิ่งที่ดีมตั้งใจแล้วก็คิดไว้ดนแล้วเนาะแต่ยังบ่ทันได้ลงมือเฮ็ดเนาะ นั่นก็คือการที่สิมีดินตอนแรกในชีวิตเนาะพี่น้องเพราะว่า ดิมเออตอนดิมก็เคยคิดไว้ว่าถ้ามีเงิน สักก้อนหนึ่งสิซื้อดินไว้เนาะพี่น้องเพราะว่า มันกะดิน ที่แบบเรื่องของเรื่องก็คือแม่ยายเรื่องน่ะ เพิ่นอยากได้บอนปลูกหันเพื่องเนาะพี่น้องเพราะว่าแถวดินในดินอันบอนเฮือนดิมนะมันกะ มันกะบ่มันหอมเลยพี่น้องมันเจาะแบบหานเพื่องมันอยู่กลางบ้านมันกะเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้อิหยังประมาณนี้เลยพี่น้องเกิดไฟเนาะมันอยู่กลางบ้านบัดนี้กะงัวดิมก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ มีอยู่ดินนะอยู่ขมิกมันกะมันไกลเนาะบ่ได้ไปปลูกหานเพื่องอยู่พุ่นก็เลยว่าแม่เรื่องอยากได้เนาะก็เป็นความพันดิมแน่ว่าเอออยากซื้อดินที่มันไกลๆบ้านเนาะพี่น้อง บัดแล้วพอดีอันก็คือพี่น้องเห็นน่ะหน้าดีมันไกลอยู่ไกลเนาะพอดีอันไปเกี่ยวข้าวหน้า ซอยหน้าปลาเลิศเนาะก็เลยมี อัน น้องเพิ่นแหล้วว่าสิขายเนาะบัดแล้วอัน บัดนี้เพิ่นเปลี่ยนใจก็เลยพอพอของลุงโพน่ะสิขายเนาะ ก็เลยไปเบิ่งไปแทกอีหยังเหียบหอยเนาะพี่น้อง ก็เลยสิไปตกลงว่าซื้อเนาะดิมก็เขาไปถอนเงินมาเหียบหอยแล้วเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้น แรกที่ว่าดิมสิซื้อให้เป็น ให้เจ้าของเนาะพี่น้องซื้อไว้เพื่ออนาคตเลยพี่น้องเพราะว่าซื้ออันซื้อดินซื้ออันนี้ไว้มันกะบ่เน่าบ่บูดเนาะพี่น้องมันจะมันสิเพิ่มมูลค่าขึ้นหั้นนะ ดิมก็ไปถอนเงินเด้อดิมถอนเงิน มื้อนี้นะเพื่อสิไว้ให้ค่าดินนั้นเป็นเงินเป็นเงินกีบนะ ประมาณสิบหก สิบหกล้านหาพี่น้องเงินกีบนะ สิบหกล้านหาเพราะว่าเรทตอนนี้นะดีมเอากีบซื้อบาทนะสามพันอัน ห้าสี่ สามแสนสามสิบสองพันต่อหนึ่งพันบาทเนาะพี่น้อง ดีมก็เลย ไปเนาะพี่น้องซึ่งว่าเงินก้อนนี้ก็เป็นเงินที่ดีม เก็บสะสมมาตั้งแต่ตอนที่ดีมไปทำงานอยู่ไทยพี่น้องดีมทำงานอยู่ไทยกะ สี่ปีห้าปีห้าปีกว่าเนาะพี่น้องดีมไปตั้งแต่ ถ่ายสองพันสิบสี่ดีมกลับมาอยู่บ้านนะประมาณเดือนกันยาสองพันสิบเก้าเนาะดีมกลับมามันก็เป็นจำนวนก้อนนี้ที่ว่า ซึ่งว่าไปทำงานอยู่ไทยมันก็ได้หลายอย่างน้องรถคันนึงเนาะรถซื้อให้เช่าขี่มาเด้เที่ยวไปโรงเรียนกะ รถ สี่หมื่นแปดพัน เนาะอันนี้ก็เป็นก้อนที่ว่าสิดีมซื้อให้เจ้าของนะพี่น้อง เพื่ออนาคตเจ้าของแหละบางเทื่อบ่มีดินอยู่ก็สิไปปลูกเรือนปลูกซ่านอยู่หัน
สวัสดีพี่น้อง
มีคิวมาแล้วนี่เนาะดีมไปแลกมาแล้วเงินสิบหกล้านหา
ฮะ
ได้อยู่ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะพี่น้องสิไปถอก สิไปถอกเขาเจ้าอะไรกะเส้นอีหยังไปแทกเนาะ
เปิดแท็ก
หาหมื่นหาพี่น้องเงินขึ้นเดี๋ยวนี้นะ สามแสนบาทแลกกีบสามแสนสามสิบกีบแลกบาทนะสามแสนสามสิบสองเนาะ
ขึ้นกระเดาะแต่ก็หอย
เงินขึ้น
สามแสนหาสิบแล้วนะ
ก็เลยสิไปเนาะพี่น้องวันนี้จักหน่อย ถ้าพญาดอนมาไปจักหน่อยพอบานอีหยังเพิ่นก็สิไปแทกเนาะพี่น้องเดี๋ยวดีมสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเนาะพี่น้องมันก็ กว่าอันอันก่อนนี้เป็นก่อนที่ดีมสะสมไว้พี่น้องเอ้ยแบบถามมีเออ ที่ดีมเก็บมาแต่ทำงานอยู่ไทยเนาะคอยเก็บคอยออมผากมาให้ครอบครัวแน่ ผากมาให้น้องให้นุ่งซื้อซื้อรถให้เพิ่นเที่ยวโรงเรียนแน่ในคันสีแดงนะพี่น้อง
แตกแล้ว
<laughs> รถกระแตกมาแล้วพารถล้มมาเนาะแต่ก็มันก็เป็น
ค่ะลบรูด
สิ่งที่ดีมอยากได้นะพี่น้องดินนะคือดีมเป็นคนที่อยากอยากซื้อดินไว้ หลายๆเนาะถ้ามีเงินนะแต่ว่ามีเงินส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิดีมสิไปถาไปแทกไปยังได้ดีมสิถ่ายให้เบิ่ง
โอ้ถ้าเขาไม่เพิ่นไปแล้วบ่
พี่น้องตอนนี้ก็ดีมสีไล่งัวออกไปถาเนาะไปถาในบ้านในอิหยังเขาเจ้าอันนี้เนาะเขาเจ้าสิไปแทกไปก็สิไปเส้นสิไปจ่ายเงินนำเนาะไปเบิ่งดินได้สิพาพี่น้องไปเบิ่งดินเนาะว่าเท่าใดคูณเท่าใดเนาะ ตัวนี้บ่อยากให้กันได้
มันบ่อยากหันนะถ้าเขาถ้าปลามันนะ
โอ้เขาใหม่อะกดใหญ่
เพิ่นว่าเพิ่นลูกคนที่ที่เจ็ดที่แปดเด้เด้
พี่น้องที่ว่าสิซื้อก็คือแบบบ่มีบอนปลูกหานเพื่องเห็นบ่งัวมันบ่มีบอนปลูกงัวนำพี่น้อง
เขามัน
โอ้ยงัว นี่เนาะพี่น้องอันดีมาผูกงัวนั่นนี่ล่ะ แต่การดีมกับสิผ้ายางไปเบิ่งดินเนาะ ที่ว่าสิซื้อมานี่ฮะนะ ได้มีเรื่องไปเบิ่งก่อน ถูกเนาะมันอยู่แถวนี้แหละพี่น้องแคมแคมทางทางนี้ เสียบทางเขามานำ อันนี้พี่น้องตอนนี้กำลังชี้ยางไปเบิ่งก็มีเรื่องปูฐานะกับนั้นนำไปอันนี้ทางนี้พี่น้อง ทางนี้คือสามารถเชื่อมต่อไปบ้านย่างสูงได้เนาะ ทางนี้ดิมไปขี่รถไปหน้าก็ไปทางนี้ ที่อยากซื้อนะเพราะว่ามันแปรทางพี่น้องเอ้ยเด้ มันไกลมันบ่ไกลจากบ้านในย่างไปค่าเดียว อยากได้บอลผูกงัวเนาะเรื่องของเรื่องแล้วก็อยากได้บอลเฮ็ดฐานเพื่อง มันอยู่ฝั่งนี้พี่น้องฝั่งขวามือ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ดิมกะ เด้อย่างมาไกลสิหอดแล้วเพราะว่า มันบ่ไกลจากบ้านพี่น้องมันอยู่ในแคมป์บ้านเนาะในน้องจอกน้องจอกอยู่ลาวได้บ่เป็นน้องจอกอยู่ไทย แต่ใช่เขาไม่พี่น้องเบื้องหน้าเลยก็ มีพี่น้อง มีพี่น้อง เอฟ ซี อัน มีพี่น้อง เอฟ ซี อันหลายคนถามมาว่าอยากรู้ราคาดินอยู่ลาวเดี๋ยววันนี้ดิมกับสิบอกเนาะว่าเท่าใด พี่น้องย่างมาตอนนี้ไกลสิฮอดแล้วเนาะ แถวนี้พี่น้องแคมทางนี้ มันเป็นแค่มันเป็นแค่แคมทางดำนะพี่น้องแคมทางอันนี้อะ ไปเป็นย่างได้เนาะ ใช่ อยู่วัดสิเบิง พี่น้องตอนนี้ดิมกะมาหอดดินเป็นทีครับหอยเนาะ ยันสีอันยังบ่อันดิมกะก้าวบ่ถือว่าเท่าไรเท่าไรเนาะประมาณ สาวขุนอีหยังเนี่ยเดี๋ยวถามพ่อบ้าน ทางในบ้านทางอันนี้เขาจะมาแทกเขาเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะเสียเบิ่งว่าเท่าใดคูณเท่าใดนะ มันก็เป็นแคมทางนี่แหละพี่น้อง บ่ได้เป็นแคมทางดำหรอกแคมทาง น้องจอกในหน้าเนี่ยเนาะเดี๋ยวดิมก็สิ ให้เบิ่ง ตอนเพิ่นมาแทกเนาะพี่น้องเดแม่ยายเหลืองบางอย่างเบิ่งอยู่ แม่ยายเหลืองแม่ยายเหลือง ต่อไปหันท่องผลกะหน้าพญายพวงเด้พี่น้อง หายสามหายผลอันนี้หน้าอันน้องของลุงโพน้องของพญายพอพญายพวง แล้วก็ทางนี้ สิเป็นทาง สิเป็นทางเนาะประมาณนี้แหละ เป็นไฮหน้านะพี่น้อง พญายดอนมากแล้วพี่น้อง พญายดอนมาแล้วถ้า แม่บ้านก็จะมาพญายดอนนะพี่น้องเพิ่นว่าเบิ่งเพิ่นว่าแถ ทำอิฐนะว่าสีซื้อยิ่งเงามาพี่เลยพี่น้อง เงาคุ้งมานี่แหละ บอกไปบอกมาเพราะว่า สีค้าแต่เครื่องหนึ่ง ก็เลยสีซื้อแต่เครื่องหนึ่งเนาะนี่ พี่น้องนี่เนาะตอนนี้พญายดอนก็มานั่งถาถาแต่พวกพ่อบ้านอีหยังก็จะมาแทกเลยกะ ถาเจ้าของก็จะมานะพี่น้อง อันนี้หนาทางนะพี่น้องเด้อันนี้ก็ดินเนาะดินที่ว่า อันนี้เป็นทางทางตัดระหว่างบันหวยกับบันย่าง ทางแบบมันเป็นทางกระถินเก่าเลยพี่น้องเดี๋ยวไปนี่อีกอะไปทางบันย่างเนาะเดี๋ยวไปทางไปทางบันย่าง ไปนี่นะไปทางบันหวยพี่น้องอันนี้ก็ดินที่ดินสิซื้อเนาะแต่คาลัก เลยค่ะลักนั่น แล้วก็แจแจทางนั้นแล้วก็แจทางนั้นเนาะพี่น้องที่ดินสิซื้อนะมันก็เรียบทางไปนั่นเด้ เป็นไฮหน้าเนาะ ตอนนี้กำลังอันนั้นอยู่ กำลังเทะอยู่พี่น้อง พอบานเนาะพอสะเหลได้เป็นพอบานนะพี่น้อง สะเหลลูกพอบาน พอบานบุญกวม พอแล้วพอ อันนี้ทางจะทางยาวอ่ะ ทางยาวเนาะยาวเท่าไหร่ ยาวสะหกพี่น้อง ยาวสะหก กวางอันทางกวาง ยาวนะแต่คาแต่คาหัน มาหอดนี่ ไปทางกวาง
ก็ได้ครับ แล้วเล็กเพื่อนไงเมีย
กวาง
เปล่า ได้กระดมอยู่ทำเพื่อน
บ่มีมันผูกจะไข่สามคอก็ต้องบ่ล้มอยู่บ่เอาแล้ว
สอง
กวางซอสอง ซอสองคูณซอหก กวางซอสองยาวซอหกเนี่ย
ได้มันเข้ากันเนี่ย แต่ว่าว่าไว้นะ
อิ่มแล้วป่ะ
บาดเสียเงินข่อยเสียรวมผู้เดียวข่อยเสีย
เออเท่าไรเนี่ยเท่าไรเนี่ยที่ไหนแล้วมาเสียซอยเจ้าบ่ยากภาษีนั่น เออตามตามตามเม็ดไผ่มันนั่นแหละ
นี่ฮะ อ่า
อ๋อโซ่คือเก่าแล้ว
ซอหกเนาะพี่น้อง
สองคูณสองกับเรื่องด้วยกันอะไรกันมันต้องเอา สองคูณสองคือเก่า มันผู้บ่อยมันเต็มมันได้เนาะ
โยหม
โยวัดศาสตร์เด้
หมนี้มันสิเข้าเสียกัน เนี่ยเนี่ยเต็มสามสิบ
เออก็หาพูดนั่น
งัวใส่ได้ไง
ก็หาก็ได้เดี๋ยวนี้นะ
นี่ฝนตก
คือแต่มันงามไปเลยสหาพูดหาไปก็ได้
ได้ฮะ
เธอสองคือเก่า
เออเออ
แสดงว่าซอสองคูณซอหกเนาะ
แม่แม่
กว้างซอสองยาวซอหก นี่ความกว้างแต่นี้มานี่นะซอสอง แบบนี้ยาวเป็นลักนี่ฮะลักนั้นนะ ซอหก ซอสองคูณซอหก
สองคือโทหมด
นี่พี่น้องลักดิด เลี้ยงไว้พุ่น เลี้ยงไปลักนั่น
เครื่องเพิ่น
แล้วก็ เลี้ยงไปทางนั้น เรียบเรียบทางไปนะเศร้าหก ไปทางนั้นนะเศร้าสอง
เอารถ เนี่ยยังสอดอกอีกแล้ว
อายุ
ควรจะปีจ้ะ
อายุตัวผู้
โอ้เป็นไม่หาชิป
สิบเนาะ
ไปรถ
ไปในเมืองไรไปไหนเขาว่า
ว่าแต่ยังหาสิบปลาย
โยมแปดสิบสองคนแล้วโดเท่านั้นแล้วว่าบุแม่นแปดสิบสอง
เดี๋ยวบ้านอื่นนั่นหกเจ็ดสิบ
คนน้อยเนื้อมัน
โอ้ โหเลย
เฒ่าแล้ว
มา
โอ้ยเชื่อนะเราว่าใส่อายุแล้ว สตำตำรวจ โอ้ย โยแปดสิบสองแล้วอ่ะหัวเราแม่แล้วอ่ะ
ไปผู้ที่สอง
ผู้ที่สองเอาลุงดอนแหละ
เออเอาดอนซะเอาใส่ใส่
ไป ไปขายเอารวมกันแล้ว
ใช้ว่ามันกับคิดนะ ใช้เพื่อจะใช้ประโยชน์
โอ้กระโปแต่เขายังมาหลับของมันเราเป็นคนยังไง
ลุงดอนนี่
เพราะว่าถ้าได้
สี่สิบเจ็ดบอก
เราเกิดเจ็ดนั่นเจ็ดศูนย์น่ะ
เก้าปีบ่
เจ็ดศูนย์หรือเจ็ดหนึ่งพอ
ปี
เจ็ดสิบสามไม่ใช่ไม่สำนุกกว่าคือเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบ
ลูกเขาร่วม
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบกับห้าสิบอยู่แล้ว
เออพูดแล้ว
ใส่สี
ใส่สิบเกต
สีเก่าก็ได้ไหม
แต่สี่สิบเก้าเอา
ป้าเพิ่นยังว่าเพิ่นหนุ่มอยู่สามสิบโอ้ แต่หัวแห้งเลยนี่นะ เพิ่นว่าว่าเพิ่นสามสิบได้เอ้
ตำรถรถแต่สี่สิบปลาย
ใส่ไหม
ใส่ก็ได้กำนันฮิตนะ
ใช้ประโยชน์
ใส่
พออยากให้ใส่นี่ใส่พี่น้องที่เจ้าที่เจ้าบุญล้นใส่เขาร่วมได้
เออใช้
พออยากให้ใส่นั่นน่ะ
ก็ได้แต่เราบ่มาก็ได้ที่
บ่มาบ่เป็นหยัง
อืม
เวลาเขา
คือเห็นยากินเมื่อกี้
เพราะว่าเป็นหยังจัง
บ่ให้จานล้นแหละ
เอาคนหนุ่มน้อยอยู่เวลานั้นนี่ได้นี่คือเจ้าต้องว่าให้เราฟังเนาะถึงว่าเราบ่มาเดี๋ยวนี้จะลงเลย
บุญล้นเนาะ
อืม
อืม
ไปเพิ่นแล้วก็เรียก
เวลา
มีคนน้อย
เพราะว่าเอาคนหนุ่มคนน้อยนั้น เป็นผู้ยืนยันน้ำกันตอนหนาจะน้อยผัด
เออ
ผู้น้อยคือผู้จัก คือตะกี้พยานว่ามันเล่าบ่เป็นนะเวลาว่าเวียกว่างาน
อายุสิบกว่าเนาะ
อยู่ว่าห้าสิบเอ็ดจะลดกับว่านี่จะทำที่
จะลดขึ้นยอนเลยหาชีวิต
ใส่หน้าก็ได้เนาะ
ได้ไปสิเดี๋ยวอายุก็ได้ของถามมันพอก็ไม่ได้ว่าเกิดที่เขาอีแกนนะ น้องวัดแข่งหลอดเท่านั้นและสันว่าเฮา
ข้าพเจ้าซื้อในในในใบตะดินซื้อแล้ว
ยังพิมพ์เลยเนาะ
ที่เขาเองเนี่ยของเขาเองของญาติ
อายุ
อยู่เจ็ดสิบสองปีอยู่แล้ว
นี่ว่ายังสามสิบต่อพอก็
แล้วหน่อยเจ็ดสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดนะ
สองปีนี้
หากินเผา
ลงกวงสอง
หลวงพ่อยาสูบเลือด
กวางติดกับไผ
ก่อนเขียนลงกวงยาวก่อนเหมือนจังลง
สองเนาะ
ลูกกวางนั่นเจ้าเบิ้งนี่กวางนี่ยาวนี้นี่กวางซะสองยาวพี่กวางซะสองเมตรใส่นี่เขียนซะสองทหาร
เออ
กระดิ่งเขาเบิดนี่ก็ได้
ยาวซะหก
อันนี้กระดิ่งเขาเบิด
เออถามทิศเหนือทิศใต้
เออ ด่านนั้น
อันนี้กระดิ่งเขาเบิดทีนี้ติดกับพิษ
ทิศเหนือที่คือเพิ่นเบิ่งนั่นยังพี่เองบ่
เออนี่นี่เอ้ยกระดิ่งเขาเองครับ
กับเขาวินเนาะ
เอออันนี้ก็ติดกับทางดิ่งเขาเองแหม
ยินพอยังพิมพ์ร้ายแล้วบุญละขายไปกับมันหลาย
ยาวต้องต้องหก
เอาไปตามจอกันนี่คอยแล้วเราถูกกันเอา
ติดกับทาง
มือดูเห็ดงามไอ้โพนลงห้องงาม
ตาเวนออก
ทิศเหนือติดกับหน้าเราเองเหรอวะ
เออเอง
กับเขาวินเนาะ
อันขอท้ายตอนนั้นจิตก็เท่านี้
ติดตะเวนตกแต่สีหน้าเราเองเนาะ
แต่หน้าเขาเองห้องมาท่านน่ะแบ่งกัน
อัน
ผมมาท่านมาท่านเสียพวงเขาไปเลยไป
สองเนาะ
เพิ่นมาเฮ็ดให้เขาเฮ็ดให้ใครเองมัน
สองในท้าย
เขามาเฮ็ด
หน้า
น้องดีมบ่
นั่งดีคำวงศา
น้องดีมคำวงศา อีต่ออี
สระอี สระอี
ตรงตัวมอเนาะ
สมอสระอี อันสระอีเลย คำวงศา
คำวงเลยเนาะ
พี่ก็ยังอันกันฟู
อายุ
เก่าเกิน
เออพยาแล้ว
เก้าหก
ทำงานช่วงนั้นช่วงนั้นแล้วอันนี้ก็ที่ได้บอกเป้าเล็กได้อยู่ว่า
ครับสอบหนึ่งต่อไปของสองก็ได้ ใส่ท้อง
ได้ต่อไป
ไปเลยน้อย
สองนี่แหละยังสูง
ยังสองครับ
ทำนั่นแหละทำบ่ขายบ่ทีก็จะกุ๊บหมดแล้ว
นี่มันขายน้ำแนวจังว่ามันเนาะ โอ้พันยังเจ็ดกระสอบตัง
จำนวนเงิน
ต่อ
เออเพื่อน
เป็นเงินบาท
อันนี้อะไร
ใช้บาทโลดนะ
ห้าพัน
ห้าหมื่นห้าแล้วห้าหมื่นห้า
ห้าพันบาท
เออห้าสิบห้าพันบาท จำนวนเงิน ห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะห้าสิบห้าพันบาท
สิมาขายอีกหามันหายอีกแบบ
บ่ทาโมมากินเหล้าเลยเฮาก็ได้
หากิน
อยู่ที่นี่ก็มาแขกมาตั้งห้านที่นี่
อืม
ก็ได้มานั่งซุ่มกันอยู่
คือว่าเขาจ่ายกันเบิดแล้วเนาะ
เออจ่ายหมดบัดเดียว
เรียบร้อย เขียนพยานเอาไว้
หาโมมานั่งกินเหล้าก็สิแปลงอันนี้ก็มานั่ง
ไอ้ชื่อของลุงดอน
คนหลายบัด น้ำแรงคนหลายที่เรา เที่ยวไปเที่ยวมานี่
ขายดอกอย่าง
แขกเราลูกว่ามาอยู่นี่ก็ เออแล้วเราก็มาแปลงแล้ว
เอาลุงโพน้ำ
เราก็ขายสิเนาะ
เออ
บ่ซื้อขายของของคนอันเดียวกันคันว่าความหมายอยู่นำกันเลยนี่
เออ
ลุงดอนกับร้านพระเจ้าพิมพ์นี่เป็นผู้อื่นไอ้น้องลูกหลานกันนี่ คันซ้ายแท้ๆมันน่ะเรื่องบ่เอาเอาลุงโพเอาลุงโพกันเอาลุงโพเลยเอาจำบุญ
นี่เออ
เออจำบุญเลยยังนี่เอาพระเจ้าพิมพ์เองบ่บ่พระเจ้าพิมพ์สิได้เส้นเนาะ พระเจ้าพิมพ์พระเจ้าพิมพ์สิได้เส้นตัวนี้เนาะ
เพราะว่านี่มันขาย
เอาให้อีกคนนึงเลยโพใส่เอาหน้างันนั่นนะ
ติอีติอ่ะบ่
ลูกอยู่น้ำพญานะ
บอกนะ
เออก็อยากให้เราน้ำได้
เออนะบอก
เออน้ำป่อง
เอาเอาน้ำป่องเนาะ
ใช่ว่าตื่นมันก็บอกอยู่เนาะ
บ่ได้เอาเอาน้ำป่องเอาน้ำป่อง
ไอ้ป่องแหลมอยู่ในเฮือนน่ะ
ว่าจะให้จะให้ น้ำกันละเอียดน้ำกันนั่นแหละเคย
ใส่ในตู้บ่
อืม นี่ เขียนเขียนใบนั้นไหมเขียนใบบ่ ตามนั้นเลย
จากจดแล้วแล้วเฮาก็สิไปไปจ่ายเงินอยู่เฮือนเนาะไปเซ็นแล้วก็ไปจ่ายเงินอยู่เฮือนก็ไป อยู่เฮือนลาวเอาแคมทางนี่แหละแคมทางเมื่อบานเลยแล้วก็สิไปขอกันอยู่บ้านเนาะ ไปจ่ายเงินอยู่บ้านจะคำจะพูด ตอนนี้ก็เขามาฮอดเฮือนเนาะพี่น้องก็จะสิว่ากันอยู่เฮือนเรา
เส้นน้ำอยู่บ่
อ๋อลูกแค่
เส้นข้างหลัง เออเดี๋ยวเส้นข้างหลัง
ถ้าเราเส้นเป็นแปรโลดก็ได้
โอ้แพ้ปรับเนาะ
แน่แต่เดี๋ยวนี้ก็ได้
ได้ได้ได้
ได้เป็นหยัง
ชื่อ ใช้ชื่อก็ได้โอ้นะ เออโอ้แล้วนั่น
ได้
โอ้โหเอ็มโออีกก็ได้เป็นโอ้พอดีเนาะ
ใส่ท่อคือเกาขัน
ภาษาหัวยัง อ่านบ่ได้ มีก็ได้เนาะ มันนอกของเมืองครับ
เออท่อ เออนั่นก็ได้
มันนอกมันนอก
นี่นี่อีก
ยังบ่เป็น
นี่เนาะ
นี่มันได้แล้วสบายเนาะ
สบายแล้วเหรอยังไงตู้และเสียยิดแล้วยัง
โอ้ยเราก็มีบนเหตุอยู่
ของข่อยแปดหมื่นพุ่นเด้อ
ใบเดียวของสอง
สองใบ
ไอ้ฮิตบ่ขายดอก
มันมันเพิ่มเพิ่มราคาขึ้นอีกมันสงสัยนะ
เป็นกรรมสิทธิ์ให้มันแหละก่อนนี่
ยิดยังไงเนาะบัตรเพิ่นยังขายไหม
เพราะว่าข่อย
โอ้โหได้
ให้ก็ให้อ้ายผมแหล้ว แหละทั้งวัวทั้งยังไป
ได้แลกก็คือกับซื้อขายแหละเขาเปลี่ยนมั่วก็มีค่าหน้าก็มีคุณกัน
งัว กับพางัวเลี้ยงอีกต่างหาก
เขาบ่ใช่จะทอด
อ้ายเท่งัวไปให้ผู้อื่นหนาได้มามันเนี่ย ย่ำผ้าทำนาไปให้ลูกให้ร้านไปนี่
เออจำตัวนะ
เอาหานิ้วสิบอก ไปใหม่บ่จ้าเราไปที่ ผ่านตมเนาะโยบ่เคยเห็นปัดที่เทื่อมันนั้นเอาปุ๊บเอามือมาเอาเจ้าของจำเพิ่นหานิ้วนั่นเนาะบ่แม่น
แพ้โป้อีกบ่ได้ก็ได้
จุ่มเลยเอาเลย แค่ธนาคารมันเด้อ
ได้เข้าฮอดตมคุณบ่
บอกกับแพ้เลยวายโห จำตราไว้เจ๊ จำที่ตาไว้บ่ได้เนาะ
นายหมอนี่ไปเซ็นแท้
น้อยบ่เป็นหยังเขียนไว้สิได้ว่ามันกับผู้หลักๆก็แม่นผู้ผู้ที่ซื้อขายกันแหละอันนั้นพยานฮู้นำกันความหมายว่าเออ
โอ้ได้หาหูเนาะมา
เดี๋ยวนี้
แล้วดอก
ผู้ว่าหูเลยมันยังบ่มีการโกง
เส้นเรียบร้อย
ถ่ายรูปไว้เอกสาร
บ่แม่นเฮาบ่เว้าเรื่องโกงบ่เว้าความแนวมันกันเนี่ยเป็นกับเป็นเอกภาพนำกันเนาะ
ว่าตอนหนาทำลูกทำร้านมันมี
เออให้ลูกหลานเข้าใจแต่ว่าบ่มีดอกอันเรื่องที่ที่โจโกงกันนั่นมีแต่ว่าอยากให้เข้าใจนำกันซื่อ
แต่ลูกก็พ่อกับแม่ยังสอกกันต้องได้เฮ็ดเถียงกัน
ๆเฮ็ด
แม่นว่าฮู้ว่าเพิ่นเหมาะ
ว่า
จังน้อยเดียวมันต่าง
ไปตีผู้น้อง
พี่น้องเดียวมันต่างกันเห็น
เจ้าเพิ่งได้หลายแท้ไอ้ผู้ไอ้ผู้ว่าแต่ฮิตเพิ่งได้เนาะว่าไหน มันจะมีเหตุผลมัน
บ่ยากเส้นนี่จ้ะ
หลายหน้าหมอนี่ได้ดินน้อยดินผู้สาวหมอนี่บ่ได้หน้าหลายได้ดินเนื้อผู้เดียวนี่ มันจะมีแน่เออ
ผู้ขาย
ครับโหดนะยังข้ามาอยู่สิหน้าก็บ่
จำนำ
อันไหนเขานะ
รถรถแล้วยังเขียนเรียนไปเลยมา
โอ้ก็ยันว่าเจ้ายังเอาเขา
มันเอาขึ้นแล้วได้ตกขาออกไปแต่ว่าไม่รู้เลยเรียนไปเลยมาอยู่
บ่ต้องจิกธรรมดาธรรมดา
เออเบิดเปิด โอเคหันแหละก็หันแหละ เออเยี่ยม
น้ำคุย
ราคาการเช่นยังว่าเขาโป้มาแปะบุบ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 เลย บ่ได้เช่นผมเป็นเป๊ะโป้เอาอะไรมึง
เบิดในที่ไปเลยพวกนั้นก็ยาดอก
เนาะเราอันนี้กับเจ้าเลยก็ได้ดอก
ได้แล้ว
มาเส้นเรียบร้อยเนาะ
เออ
มื้อนี้วันตอกมื้อจุสามมื้อว่าได้ยังสิถวายอยู่
เดี๋ยวเรา
ยัง
ขอมีพอ
เออในบ้านเส้น
ขายบอกเออ
เด้ในบ้าน
ต้น
ในบ้านเส้นเนาะ
พออีแม่ก็เออจะหายอยู่ดอก
ใส่ต้นลงไปให้ต้นก็ได้เป็นดอก
โอ้ใส่ก่อนเลยเป็นยัง
ในอันมื้อนึงเขาได้ใช้ที่นี่
วันที่สิบเจ็ดนี่เนาะ
เรื่องนี้มีก็ยังหา
แม่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แสนมันบ่จักมันจะไปต้นมีแต่เอื้อยแล้วมันมาเฮ็ดเอาให้ เอามาเอื้อยหาร้อยเอื้อยก็ไปต้นเลย มันให้หาร้อยแล้วลงวัดจ้าว่ะ ไปก็ดูโพดูแม่จะเข้าเฮ็ดเวทได้จังไหนยาได้เงินกลับว่ะ เฮ็ดเอา ขอบอกพ่อแม่ แต่ว่า
ทำขายก็ไปเฮ็ดบุญเก้าวัดพุ่นนะก่อน
เรื่องพวกนี้จะกลัวก็วัด
เอาเก้าวัดแล้วมันเก้าหนาเนาะ แต่เกิดใส่ก็ยังเบิกเก้า
นี่ร้ายนี่ก็วาง
จำการในบ้านนี่ ลงวันที่
นี่ก็ซื้อไปซ้ำนี่พันเจ็ดหาพันเทียบกับที่หาย
นี่เอาอีกสองพัน บาย
โอ้ยสองพันปลายขายไปทั่วกัน
กระลาก็ให้
นี่เอาอีกสองพัน
ได้มันก็เป็นหมู
เอ้ยเขาไปเฮ็ดดอกข่อยมีแต่ปุ๋ยซื้อตายมาได้เอา
จำเส้นเรียบร้อยนะพี่น้อง
เรียบร้อย
ก็เลย ยั่งยืนนะทั้งสองกับสองฝ่าย แต่มียั่งยืน
อันนี้ก็ได้
อันนี้เนาะอันนี้อันนี้
เออ ถ่ายกับเราก่อนแล้วก็ค่อยมอบเงิน
สิเป็นอันเจ้าของดินเนาะคือคนยักพิมพ์เนาะกะจำนวนเงินกะตกลงได้เส้นอีหยังเหี่ยวหอยเนาะดินกะกว้างเศร้าซองยาวเศร้าหกเนาะ
ผู้นับนำกัน
นับนำอยู่พ่อ
หนึ่งสอง
นี่ผู้นับก็ได้นี่ผ่าไปก้อน
อันนี้ซอยเหรออันนี้ อันนี้ซอยเหรอ แต่ละคนทุกคนมาแล้ว
สองสาม
เลี้ยงลูกไปหน่อยเป็นไง ใส่เงินสบายในมือเชื่อ
คนละคน
จะสั่นได้พอไหมสั่น
โอ้ย
เดี๋ยว
สั่นเลยแห้งจัดเจ้าจนมาจะเป็นบ่าว
สั่นไม่เอา
กี่เพื่อเห็นเงินเข้าไปทานที่มันเป็นแสนทั้งแสนตะกี้
แม่น
เงินมาคุกตายน้องใบใหญ่นะ
นี่
บ่ได้ไปเปลี่ยนเบิดปุกบ่ใหญ่
นี่นี่เพิ่นก็มีนะมาเลี้ยงบรรดาไอ้น้องเขาเด้อ นี่เด้อ อ่า กินน้ำตัวนี้น้ำสีดำเด้อ เด้อเอาก่อนเลยนะ
เอาเลย อาก็เอาป้ายมันก็จบมาเบิ่ง พูด
เป็นร้อยบ่เอาคนซื้อดีกว่า
ฉันคิดตัวมันค้ามันแต่งเก่าแขนลงหน้าลงหลังเลยตายแล้ว เฮ้ย
ดีไหม
ครบแล้วบอกว่าเนี่ยเอานับ
คุณพ่อก็เนี่ยนี่ อ่าไปเด้อเอาเด้อ
อ่าอันนี้อ่ะให้นับนับสักคนเนาะ
จับมอบแม่เข้าใจแล้ว
เอาจากหลังนี่ก็ไปเออเอาหลังหลัง
รับ เป็นที
เออใบนะก็จับข้างหลัง จับน้ำเดียวกันอีกใบนะ
ได้มอบให้บัญชีเหียบหอยเนาะเป็นงานนะเพิ่นก็ได้มอบให้คันเหียบหอยแล้วอันนี้ก็สิเป็น ใบซื้อขายใบอันยังยืนการซื้อขาย
ใบ
ใบมอบกรรมสิทธิ์ขันบาทเนาะ
แม่
ในบาทนี้ยังก็ฮับคุณหมดเลยเนาะ
อ่ะ
อ่าคำคูณคำหน้าคูณหลัง
พี่น้องนี่เนาะตอนนี้ก็มาฮอดเทือมที่หอยเส้นอิหยังจ่ายเงิน เรียบร้อยเนาะพี่น้องซึ่งว่ายอดรวมทั้งหมดเนาะ ค่าซื้อดินน่ะหาหมื่นหาเพราะว่าตกลงกันว่าค่าหยังค่าที่ว่าแทกในวงในบ้านค่าภาษีอันนี้นะที่เป็นคนจ่ายหมดรวมแล้วก็คือตกอยู่หาหมื่นเจ็ดเนาะพี่น้องซึ่งว่าตอนดินตอนนี้ก็ เศร้ากว้างเศร้าสองยาวเศร้าหกเรียบหนาทางเนาะ ทางยาวเรียบหนาทางนะเศร้าหกทางกว้างไปทางนั้นนะทางไหนหน้านะเศร้าสองเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นของขวัญชิ้นแรกในชีวิตดีมที่ว่าดีมซื้อให้เจ้าของเนาะ ดีมก็ไปทำงานอยู่ไทยก็ตั้งสี่ห้าปีพี่น้องแต่ดีมก็คิดว่าเออถ้ามีโอกาสอีหยังสิซื้อดินไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าดินนะมันมันบ่เน่าบ่เปื่อยเนาะมันมีแต่สิมีมูลค่าสูงขึ้นเนาะก็ได้มาเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็ใบยั่งยืนการมอบกรรมสิทธิ์และก็ใบซื้อขายเนาะก็เป็นที่เรียบร้อยเซ็นจำการในบ้านเรียบร้อยเนาะพี่น้องนี่ก็ เป็นของขวัญชิ้นแรกในชีวิตดีมเนาะก็ขอบขอบใจพ่อแม่นะพี่น้อง พ่อแม่ที่เลี้ยงมาเนาะที่ให้ดีมมีมื้อนี้ถึงว่าเออสิบ่ได้ให้ ดินก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันอยู่ไกลดินอยู่คำมีก็มีเนาะดินแม่นั้นมันอยู่ไกลแต่ว่าอันนี้มันเหมาะแก่การที่เราสิปลูกหันเพื่อง อีหยังเฮ็ดอีหยังเนาะพี่น้องอนาคตถ้าเราบ่มีบ่อนอยู่ก็ไปปลูกเรือนปลูกซ่านอยู่ในหันก็ได้เพราะมันก็เลียบแคมทางเนาะพี่น้องคือพี่น้องเห็นและหน้าดินก็อยู่ใกล้เนาะพี่น้องมันไกลอันนี้นะมันเหมาะเจาะแก่การที่ว่าเราสิไปปลูกเถียงนาอีหยังเนาะมันก็เป็นการเหมาะเจาะนะพี่น้องปลูกหันปลูกนี้ใส่ปลูกผักหญ้าคาคิงเนาะก็ขอมุกขอบใจพ่อแม่ที่เฮ็ดให้ลูกมีมื้อนี้ขอมุกขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่คอยเคียงข้างกันมาดีมอยากให้ที่ดีมถ่ายคลิปนี้เพราะว่า ดีมบ่ได้อวดอีหยังพี่น้องแต่ว่ามันคือความภูมิใจเนาะถึงสิเป็นดินตอนน้อยตอนบ่ใหญ่เนาะคือคนอื่นแต่มันก็คือความภูมิใจอยากให้ เอฟ ซี ที่ติดตามดิมมาอยากให้ เอฟ ซี ได้รับรู้นำเนาะพี่น้องว่าเออ ดีมมาฮอดจุดนี้ใน แบบแต่ละก้าวของชีวิตดีมเนาะอยากให้ เอฟ ซี ฮู้นำเนาะขอบคุณขอบใจหลายเด้อที่เป็นกำลังใจเคียงข้างดีมมาจนฮอดมื้อนี้ ขอบคุณขอบใจเนาะทุกคนได้หลายเด้อเนาะทุกคำแนะนำคำติชมดีมกะสิพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสบายดีบ๊ายบาย